สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม บ้านพร้อมที่ดินครับที่ต้องการที่จะนำเสนอครับ พื้นที่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่แปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับ มีบ้านหนึ่งหลังครับเป็นลักษณะบ้านไม้ แต่หน้ากว้างครับประมาณสิบแปดเมตรครับ แนวเขตมี รั้วลวดหนามครับรั้วรอบขอบชิด แต่ถมสูงกว่าถนนครับ แปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เจ้าของ เจ้าของเดิมนะฮะขุดบ่อท้ายแปลงมาถมด้านหน้าให้สูงกว่าถนน ครับด้านหน้าครับก็ปลูกผัก แล้วก็ไม้ประดับ ไผ่มะม่วงพวกนี้ครับ ขนุนนะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวา โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ เป็นที่ในหมู่บ้านครับแปลงนี้ นะโรงจอดรถครับ ในภายในบ้านครับมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับ มีแอร์ให้หนึ่งตัวเลยนะครับ เหมาะสำหรับมาพักผ่อน นะมาซื้อทำสวนเป็นพื้นที่รีแลกซ์ นะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับตรงนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ราคาหนึ่งล้านแปดแสนราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้าครับ เป็นบ้านสไตล์ไม้นะฮะ นะตรงนี้ยกสูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับ นะด้านท้ายแปลงครับมีระเบียง ครับสามารถต่อเติมให้หลังใหญ่ขึ้นได้ครับ สำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะพื้นที่เหลือเยอะครับ ด้านหลังท้ายแปลง นะฮะต้นจำปี นี่ก็แคนาครับ มีบ่อเลี้ยงปลาท้ายบ้านครับ ห้องน้ำรับแขก ในกรณีที่มีปาร์ตี้ครับแคมปิ้งย่าง นะครับ พื้นที่อาบน้ำและก็ห้องน้ำครับ น้ำประปาครับ ท้ายแปลงครับปลูกพืชผักสวนครัว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวครับ กล้วย นะครับพื้นที่ที่ขุดดินขึ้นไปถมด้านหน้าครับ คอนเซปต์ก็คือจะเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ แล้วก็เลี้ยงปลา ตรงนี้ประมาณงานครึ่งครับ เสาไฟฟ้า เสาไฟโซลาร์เซลล์ครับ ยู เอฟ โอ ส่องสว่างยามค่ำคืนครับ บ่อนี้ลึกนะครับ ฝังตัวแมคโครได้หนึ่งหนึ่งคันนะฮะหนึ่งคัน แมคโครอยู่ข้างล่างแล้วก็ทอยดินขึ้นมานะสอง สองชั้นนะครับก็คือแมคโครฝังตัวหนึ่งแล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งครับ ความลึก นะไดสูบน้ำครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินได้ครับตกแต่งขอบบ่อได้ ปลูกมะพร้าวปลูกอะไรได้ครับตรงขอบบ่อตรงนี้ หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวา จากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงชนบทครับระยะทางประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ หกร้อยเมตร ไปรพสตนะศูนย์ส่งเสริมสุขภาพครับ หรือว่าสถานีอนามัยประจำตำบล บ้านหอยครับระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยเมตร นะเจ้าของก็ลงมะม่วงนะฮะ เงาะ มะพร้าวนะครับลงไว้บ้างแล้ว จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ระยะทางประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร มีรถรับส่งครับบริเวณถนนทางหลวงชนบทครับ รถรับส่งหลายๆโรงงาน หลายๆบริษัทครับ ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสน ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร เข้าตัวเมืองปราจีนบุรีระยะทางประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวาครับลานกว้างครับ ไว้ต้อนรับแขกนะฮะเพื่อนพ้อง นะปาร์ตี้ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ นะกางเต็นท์นอนบริเวณลานตรงนี้ก็ได้ครับ มีห้องน้ำแยกในตัวด้านบนบ้านครับ ก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจครับ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลงนี้พื้นนี้ ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรที่ทำอยู่ครับขอขอให้ราบรื่นลูกค้าไหลมาเทมาเงินไหลมาเทมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ